นายกรัฐมนตรีเขาแจง งบประมาณเอางี้ฉันสรุปเลยนะโดยที่ไม่ต้องอ่านเลยเพราะว่าฉัน ฉันสโคปมาคร่าวๆแต่ตัวเลขไม่ต้องเป๊ะนะเพราะว่าตอนเช้าฉันเป๊ะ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 ไปหมดแล้วนะสรุปตอนเย็นนะคะ นายกเศรษฐาเขาแบ่งหมวดงบประมาณทั้งหมดหกหมวด ว่าเอาตรงนี้ไปแปดแสนล้านเอาตรงนี้ไปสามแสนล้านตรงนั้นสามแสนล้านตรงนี้สามแสนล้านตรงนี้สี่แสนล้านตรงนี้แสนแสนล้านอะไรต่างๆต่างๆนะคะและมากที่สุดก็งบด้านความมั่นคงนะคะรวมแล้วประมาณอะไรต่างๆอ่ะจดไปจะไปไปไปจากนั้นปุ๊บพอแบ่งเป็นหกหมวดทางด้านต่างๆนะคะโดยที่ไม่ได้ลง detail ของแต่ละกระทรวงแต่ว่าแต่ละกระทรวงนั้นเนี่ยมันจะไปลง detail เมื่อรัฐมนตรีประจำกระทรวงเนี่ยเขาต้องลุกขึ้นมาตอบคำถามเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยได้เวลาไปยี่สิบชั่วโมงจะต้องนะคะโชว์เรื่องนี้ในสภาแต่ขณะเดียวกันฝ่ายค้านทั้งหมดรวมกันไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์เป็นก้าวไกลและคนอื่นที่เป็นฝ่ายค้านด้วยรวมกันแบ่งเวลากันเขาได้ทั้งหมดยี่สิบชั่วโมงต่างฝ่ายต่างได้ยี่สิบชั่วโมงไม่ว่าคุณจะใช้เวลาไปอย่างมีคุณค่าแค่ไหนนะคะสามวันนี้จะต้องใช้แค่ยี่สิบชั่วโมงนะคะจากนั้นปุ๊บเนี่ยรัฐบาลเศรษฐาเขาก็บอกว่างบประมาณทั้งหมดเนี่ยนะ สามจุดสี่แปด ล้านล้านนะอ่าข้อที่หนึ่งงบประมาณประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นงบประมาณในกรอบวงเงินงบประมาณประจำปีนะคะ สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาทข้อที่สองใน สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาทแบ่งเป็นหกหมวดแล้วก็จะลุยหลังจากที่งบประมาณผ่านสภาอันที่สามงบประมาณนี้นะคะมีการ เจียดไว้สำหรับการจ่ายหนี้เงินต้นที่เราไปกู้มาแล้วประมาณแสนกว่าล้าน งบประมาณนี้มีการสำรองเงินคงคลังไว้จำนวนหนึ่งและสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันนี้รัฐมนรัฐบาลโดยเศรษฐาทวีสินได้พูดในสภาวันนี้บอกว่าสถานการณ์ของประเทศอยู่ในสถานะเศรษฐกิจแข็งแกร่ง บายลายสองเส้น ขีดเส้นใต้สามเส้นปืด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 สถานะประเทศ สถานะการคลังประเทศสถานะการเงินประเทศอยู่ในสถานะเศรษฐกิจ และการเงินแข็งแกร่ง จบที่คำนี้นะคะแข็งแกร่งนะคะทีนี้ตัดกลับมาที่งบปีหกเจ็ดใครหามา งบปีหกเจ็ดเป็นการหารายได้เป็นการจัดเก็บรายได้โดยรัฐบาลที่ผ่านมานั่นคือรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะว่าอะไรเพราะเป็นงบประมาณปีหกเจ็ดมันต้องหาเมื่อปีที่แล้วแต่เศรษฐาทวีสินพร้อมคณะเพิ่งมาได้สามเดือนบายลาย ขีดเส้นใต้สามเส้นเศรษฐาเพิ่งมาได้สามเดือนยังไม่ได้หารายได้เข้ายังไม่ได้จัดเก็บรายได้โดยศักยภาพของรัฐบาลเศรษฐา รัฐบาลเศรษฐาเข้ามาสามเดือนใช้งบประมาณไปสองร้อยล้านสามร้อยล้านใช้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 ในการลดโชว์ใช้ในการต่างๆแต่ว่ากรณีของการจะแถลงข่าวโชว์ว่าเอางบประมาณส่วนไหนและระดมทุนอะไรเข้ามาในประเทศได้บ้างอันนี้ยังไม่ได้แถลง นะเพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยก็คือว่าคนหารายได้จะเก็บรายได้และปรากฏสัตว์เศรษฐาทวีสินวันนี้ได้มีการนะคะอธิบายในสภาบอกว่า รัฐบาลมีเงินทั้งหมด สามจุดสี่แปด ล้านล้าน และก็เป็นอย่างที่มาริกาว่าเมื่อสักครู่นี้จากนั้นปุ๊บยังไงต่อ เป็นงบประมาณที่มีรายจ่ายเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าขณะเดียวกันมีการจัดเก็บรายได้เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วได้ประมาณเกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรแปลว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ สร้างรายได้จัดเก็บรายได้เพิ่มจากปีก่อนได้อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วรายจ่ายก็เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่ารายจ่ายที่เพิ่มขึ้นน้อยกว่ารายรับที่ไปจัดเก็บได้ ปรบมือสิคะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ครม.รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในเวลานั้น สร้างรายได้ มากกว่ารายจ่าย และรายได้การจัดเก็บรายได้เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปรบมือสิคะ ปรบมือเพื่อย้ำอะไรดร.มัลลิกาย้ำว่าสิ่งที่ เมื่อสองสามวันก่อนตอนวันสวัสดีปีใหม่ นายกเศรษฐีคนหนึ่งพูดออกมาบอกว่าเราจะก้าวไปข้างหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อที่จะชดเชยความ ขาดโอกาสในช่วงเก้าปีที่ผ่านมาจึงเป็นเรื่องไม่จริง เป็น เศรษฐาโกหกเมื่อสองสามวันก่อน แต่วันนี้ ในสภาเศรษฐาพูดความจริงเป็นสคริปต์สี่แผ่น แต่ไอ้สองวันก่อนที่บอกว่าสวัสดีปีใหม่ประชาชน เราจะชดเชยกับเก้าปีที่เสียโอกาสไปเป็นเรื่องโกหก เพราะว่าย้อนแย้งกัน วันก่อนสองสองวันก่อนคุณเปิดวาทกรรมตอนหาเสียงคุณก็เปิดวาทกรรมแปดปีเก้าปีที่ผ่านมาคุณด่ารัฐบาลแล้วก็มีแต่วาทกรรม แต่วันนี้หลักฐานชัดเจนคือปากคุณพูดเองว่า งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการจัดเก็บรายได้เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คือเกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าซึ่งรายจ่ายที่เพิ่มนั้น เป็นรูทีนแต่ขณะเดียวกันน้อยกว่าการจัดเก็บรายได้แปลว่าเรามีรายได้มากกว่ารายจ่าย รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้สร้างคุณประโยชน์ไว้ให้กับประเทศชาติจริงๆปรบมือสิคะเศรษฐาทวีสินเป็นคนกล่าว speech สี่แผ่นนี้และการกล่าว speech สี่แผ่นนี้จึงเป็น digital footprint จบนะคะ ค่ะนี่คือวิทยาศาสตร์นี่คือเหตุและผลไม่ใช่ปนด้วยวาทกรรม นี่คือวิทยาศาสตร์เอกสารสี่แผ่นที่เศรษฐาทวีสินท่องในสภาวันนี้นั่นคือข้อจริงข้อมูลจริงเพราะว่าเอกสารเหล่านั้นเขียนจากสำนักงบ จบนะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ไม่ว่าจะคุณเป็นคุณหนูตุ้งติ้งไม่ว่าจะเป็นภูมิธรรมไม่ว่าจะเป็นเลขานายกหมอคนไหนและไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีหยุดพูดได้แล้วว่าเสียโอกาสแปดปีเก้าปีเพราะวันนี้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณประกาศเองว่าจัดเก็บรายได้เพิ่มได้ สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จบนะคะนอกจากนั้นแล้วเศรษฐาทวีสินยังประกาศในสภาวันนี้ว่ารัฐบาลได้มีการวางแผนนะคะในการนะ ดูแลการลงทุนเพิ่มขึ้นในประเทศ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จัดเก็บรายได้มาทำให้มีเงินมากพอที่จะลงทุนเพิ่มขึ้นได้อีก สี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่วางแผนการลงทุนระดับหนึ่งแล้วแต่สามารถเพิ่มในปีนี้ได้อีก สี่เปอร์เซ็นต์ จบนะคะจบนะคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่บอกว่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำให้เสียโอกาสไม่ใช่นะคะใครก็ตามที่บอกว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ นะใช้เงินไปสุรุ่ยสุร่ายหรือใช้เงินไปเยอะแยะไม่เหลือเงินให้ใช้ไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะนอกจากนั้นคุณเศรษฐายังกล่าวในสภาอีกด้วยว่า นะในกรณีที่ ในกรณีที่มีการจัดเก็บรายได้นั้นปรากฏว่า ในรายได้นั้น ประเทศไทยมีทุนสำรองระหว่างประเทศ มีทุนสำรองระหว่างประเทศอยู่ในสถานะที่แข็งแกร่งในทุนสำรองระหว่างประเทศนั้นมันก็จะมีเงินและมีทองสำรองระหว่างประเทศคุณจำได้ไหมตอนก่อนที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะลงจากตำแหน่ง รัฐบาลเคยประกาศและเป็นข่าวไวรัลโดยทั่วไปว่า ประเทศไทยเป็นอันดับสองรองจากประเทศจีนที่มีทองเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศ แปลว่าอะไรเรื่องเงินสำรองระหว่างประเทศกับทองสำรองระหว่างประเทศมันแปลว่าอะไรดร.มัลลิกา ตัดกลับมาที่ดร.มัลลิกามันแปลว่าสถานะความมั่นคงของประเทศมันแปลว่าสถานะความเป็นตัวตนของประเทศ ที่จะไม่มีใครสามารถจะมาเขกหัวเราได้ง่ายๆไม่ว่าจะเป็นอเมริกาจีนรัสเซียหรืออาหรับ นั่นคือความแข็งแกร่งของประเทศเสถียรภาพของประเทศจึงอยู่ในสถานะแข็งแกร่ง ตัดกลับมาที่ประเทศไทย ดร.มัลลิกาขออนุญาตกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาและดิฉันขออนุญาตกราบเรียน รัฐมนตรีเศรษฐกิจทุกคนของรัฐบาลเศรษฐาและดิฉันขออนุญาตกราบเรียนรัฐมนตรีทุกคนรวมทั้งหัวหน้าขบวนชั้นสิบสี่ด้วย กราบเรียนว่าอะไรดร.มัลลิกากราบเรียนว่า สถานะทางเศรษฐกิจประเทศไทยวันนี้ขีดเส้นใต้สามเส้นอยู่ที่สถานะแข็งแกร่งท่านอย่าทำให้เจ๊งนะคะ สถานะ ประเทศไทยในปัจจุบันนี้อยู่ในสถานะแข็งแกร่งท่านอย่าทำให้เสียนะคะ สถานะเงินคงคลังของประเทศ ทำให้คนไทยไปทั่วโลกเดินทางไปที่ไหนคนก็ไม่กล้าในการที่จะดูหมิ่นดูถูกนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศไทยดูถูกคนไทยไม่มีใครดูถูกคนไทยว่าเป็นพวก ที่มาจาก โลกพระเจ้าเหาเป็นพวกที่มาจากหลังเขาไม่มีใครดูถูกเราได้นะคะเพราะประเทศไทยเป็นอันดับสองรองจากประเทศจีนในเอเชียที่มีทอง สำรองระหว่างประเทศจำนวนมาก และขณะเดียวกันวันนี้รัฐบาลเศรษฐาโดยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาประกาศในสภาเองว่าเรามีเงินสำรองระหว่างประเทศอยู่ในสถานะที่ดีและแข็งแกร่ง จบนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็น digital footprint หลังจากนี้ถ้าเกิดใครพูดคำว่าแปดปีเสียโอกาสเก้าปีเสียเวลา ประชาชนสามารถ ขุดคลิปนี้ขึ้นมาหรือไม่ก็นั่งไลฟ์ TikTok อัดเทป TikTok อัดทุกแพลตฟอร์มพูดแทนได้เลยพูดไปเลย พูดไปเลย ถ้าหากนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลหรือรัฐมนตรีหรือโฆษกรัฐบาล ไม่มีข้อมูลไม่มีภูมิความรู้ ไม่มีเหตุไม่มีผลในการที่จะอธิบายให้ประชาชนเข้าใจ โดยเป็นวิทยาศาสตร์ประชาชนก็ต้องพูดเอง ประชาชนสมควรได้รับความเป็นธรรมโดยได้รับข้อมูลที่เป็นธรรมโดยที่รับข้อมูลที่เป็นจริงไม่ใช่ได้รับข้อมูลจากวาทกรรมที่คุณพยายามจะกระซวกกระซวกกระซวก วันนี้สิ่งที่พวกคุณกระซวกมาโดยที่คุณไม่ดูจ่าดูหมู่โดยที่คุณไม่ดูสี่ดูแปดคุณไม่สนสี่สนแปดสนแฝดใดๆเป็นอย่างนี้แหละทำให้ประเทศไทยติดปัญหาและประเทศไทยก็ได้นายกรัฐมนตรีโบโซมา ดังนั้นดิฉันจึงขออนุญาตกราบเรียนเพื่อทราบว่าเมื่อวันนี้นะอภิปรายงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังไงงบประมาณก็ผ่านอยู่แล้วค่ะ อีกสองวันยังไงก็ผ่านค่ะ เพราะว่าไม่ผ่านไม่ได้ค่ะถ้าไม่ผ่านประเทศพัฒนาไปไม่ได้ประเทศเดินหน้าไม่ได้ค่ะและเงินเดือนข้าราชการจะไม่ออกค่ะเพราะฉะนั้นยังไงสสในสภาก็จะต้องโหวตผ่านงบประมาณค่ะเพียงแต่การอภิปรายนั้นเป็นการอภิปรายเพื่อติติงเตือนรัฐบาลให้ใช้งบประมาณอย่างถูกต้องตามกฎหมายและใช้งบประมาณอย่างมีธรรมาภิบาลและใช้งบประมาณไม่ว่าจะเป็นหมวดของการพัฒนากับหมวดของงบประจำก็ขอให้ถูกต้องตามกฎหมาย และขณะเดียวกันไม่เกิดการทุจริตจนทำให้ประเทศเป็นหนี้สาธารณะ ตัดกลับมาเรื่องหนี้สาธารณะอีกทีหนึ่งวันนี้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก็บอกไว้ใช่ไหมคะว่าหนี้สาธารณะของเราอยู่ที่สิบเอ็ดล้านล้านบาท อยู่ที่สิบเอ็ดล้านล้านบาท ซึ่งเป็นซึ่งเป็นจำนวนหกสิบสองกว่าเปอร์เซ็นต์หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆมาตรฐานที่จะต้องไม่เกินคือเท่าไหร่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นช่องว่างระหว่างหกสิบกว่าไปจนถึงเจ็ดสิบแปลว่าอะไรสังเกตตรงนี้ดีๆนะไฮไลท์สามเส้น ไฮไลท์สามเส้นสังเกตเพื่ออะไรดร.มัลลิกาแปลว่ากูกู้ได้อยู่ไง แปลว่ามันจะกู้ได้อยู่ไง หนี้สาธารณะปัจจุบันมีอยู่สิบเอ็ดล้านล้านบาท ซึ่งมากไหมมากแต่อยู่ในสถานการณ์ที่ยังสามารถก่อหนี้ได้อีกเพราะอะไรเพราะจะต้องไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แต่ปัจจุบันมันเป็น หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เพราะฉะนั้นแปลว่าระหว่างช่องว่าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ จนไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นั้นมันจึงเป็นแกปที่เศรษฐากำลังจะชี้เป้าให้สสได้รับทราบตั้งแต่วันนี้ว่าเขาสามารถที่จะกู้ได้อีกแปลว่าพระราชบัญญัติเงินกู้ที่กำลังจะเข้าสภาเพื่อจะมากู้มาหกแสนล้านบาทเอามาแจกประชาชนดิจิทัลวอลเล็ตนั้นเขาจะกู้ให้ได้เขาจะกู้ เข้าใจยัง เขาเปิดช่องว่างตรงนี้ไว้ดังนั้นจับสังเกตให้ดี จับสังเกตให้ดีวันนี้ speech ของเศรษฐาสี่แผ่นนะคะชัดเจนเลยนะคะทั้งเรื่องที่เกี่ยวกับหนี้สาธารณะช่องว่างที่สามารถกู้ได้ทั้งเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจอยู่ในสถานะแข็งแกร่งทั้งเรื่องเกี่ยวกับว่ามีงบประมาณที่จะเก็บรายได้จนได้มาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ทั้งหมด เพิ่มจากปีที่แล้ว สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ สิบเอ็ดจุดเก้า ก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ และมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นน้อยกว่าการจะเก็บรายได้ ที่เราเก็บได้เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่ามีเงินมากกว่ารายจ่ายอยู่นะคะขณะเดียวกันยังสามารถจัดสรรงบประมาณจำนวนหนึ่งไปจ่าย เงินต้นของการกู้อีกจำนวนแสนกว่าล้านบาท ไปจ่ายเงินต้นของการกู้อีกแสนกว่าล้านบาทนะคะนี่คือเป็นวินัยการเงินการคลังที่จะต้องจัดสรรงบประมาณเพื่อเอาไปจ่าย สำหรับกรณีเงินกู้ที่เราไปกู้มาจ่ายเงินต้นได้ด้วยนะคะยังไม่ใช่ไม่ใช่จ่ายดอกด้วยนะจ่ายต้นได้ด้วยแสนกว่าล้านปีนี้นะคะนอกจากนั้น ก็ยังมีเรื่องที่เกี่ยวกับเงินสำรองระหว่างประเทศซึ่งมีอยู่ในสถานะที่มีเสถียรภาพและแข็งแกร่งและนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับนะคะการสามารถพัฒนาหรือลงทุนให้กับประเทศชาติได้เพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วเท่าไหร่ก็ตามแต่ปีนี้เพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นฉันจึงสรุปว่า สามข้อ พวกคุณสรุปอะไรได้บ้าง สิ่งที่ดรมัลลิกาพูดคุณสรุปอะไรได้บ้าง คุณสรุปอะไรได้บ้าง เข้าใจตรงกันหมดนะโอเคค่ะไม่สรุปแล้วนะคือสรุปของสรุปไปแล้วนะโอเคค่ะ ปรบมือค่ะ ปรบมือค่ะไม่ใช่ว่ามานั่งอวยกันเองนะคะปรบมือรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ค่ะปรบมือให้เขาค่ะคุณ ปรบมือให้เขาค่ะ